ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับนะ ที่คนลาวเนี่ยถามว่าประเทศไทยมีเซเว่นเหมือนลาวหรือเปล่า คำถามนี้นะ ไทยเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ถามคนลาวมากกว่านะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับ คันปากอยากเล่า เจอกันอีกแล้ว เช่นเคยนะ มีเรื่องมาลงมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ทุกคนก็หลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าคนลาวเนี่ยเรื่องการเม้นเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับนะ เรื่องการเม้นไม่ต้องห่วง ถ้าคนลาวอยู่ที่ไทยเนี่ยแน่นอนครับ เขาไม่กล้าเม้นหรอก ผมว่านะ ถ้าคนลาวอยู่ที่ไทยเนี่ยเขาไม่กล้าเม้น เพราะเขารู้ชะตากรรมของเขา <laughs> แต่คนลาวที่อยู่ประเทศตัวเองนะครับ ไม่ได้อยู่ไทยนะครับ อันเนี้ยนั่นแหละครับ มันจะมีประเภทแบบอยากเหมือนเรียกความสนใจละมั้ง <laughs> เขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าไอ้ไทยเนี่ยคือพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เจริญไปถึงไหนแล้วนะครับ เขาน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าข่าวที่ลาวเขาก็ออกอยู่แล้วนะ เขาก็มีโทรศัพท์ เขาก็คงรู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าคืออยากถามไปงั้นแหละ ผมว่านะครับ <laughs> อยากถามไปงั้นแหละนะ แต่คำถามเนี่ยคนไทยเนี่ยนะ น่าจะถามดีกว่านะ น่าจะเป็นฝ่ายถูกถามนะครับ ว่าที่ประเทศลาวเนี่ยมีเซเว่นเหมือนที่ไทยหรือเปล่านะครับทุกคน แต่กลับโดนคนลาวถามว่าประเทศไทยมีเซเว่นเหมือนลาวไหมถ้าถามว่าคนลาวถามว่าประเทศไทยมีเซเว่นกี่สาขา อันนี้น่านะ อันนี้น่าตอบ แต่มาถามว่าประเทศไทยมีเซเว่นเหมือนลาวไหม โอ้ กุมขมับเลยทีเนี้ย ถามแบบเนี้ยตอบยากซะด้วยทุกคน ทุกคนจะให้ตอบยังไงครับ ผมก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีเซเว่นเหมือนลาวหรือเปล่านะครับ เวลาผมขับรถไปตามถนนรามคำแหงเนี่ยครับทุกคน มันไม่เห็นเซเว่นสักจุดเลยอะทุกคน มันไม่เห็นเซเว่นเลย ไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีเซเว่นเหมือนลาวหรือเปล่านะครับ แต่ที่ลาวน่าจะมีเป็นหมื่นเป็นแสนสาขานะครับทุกคน เนาะ ก็ พูดยาก นะครับเพราะว่า มันนับไม่ได้ครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะประเทศไทยมีเซเว่นเหมือนลาวหรือเปล่า แต่เอาตรงๆคือมันไม่มีหรอก ประเทศไทยไม่มีเซเว่นเหมือนลาวหรอกครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย หาที่ตั้งให้เซเว่นน่ะไม่ได้อีกแล้ว นะครับ เพราะว่าเซเว่นเนี่ยไม่มีที่ตั้งแล้วครับ ต้องเข้าไปตามซอกตามซอยแล้วถ้าจะให้ตั้งเซเว่นน่ะ <laughs> เพราะว่าเซเว่นเนี่ย ทุกวันเนี่ย มันไม่มีที่ตั้งให้เซเว่นแล้วที่ไทยอ่ะไม่มีที่ตั้งให้เซเว่นแล้วครับ นะมันเยอะเกิน เพราะที่ไทยอ่ะมันเยอะเกิน มันเยอะจนไม่รู้ว่ามัน จะไปตั้งที่ไหนแล้ว ซอยเนี่ยอ่ะ ซอยที่ผมอยู่เนี่ย ตรงข้างตึกก็มี1เซเว่นเซเว่น2นะขับเข้ามาข้างใน ด้านหน้าอีก นะด้านหน้าอีกที่เขาเรียกเซเว่น1เนี่ยแค่เนี้ยอยู่ห่างกันไม่ถึง300เมตรนะก็มีเซเว่นอีกแล้ว แล้วก็อีกซอยขับรถไปได้ประมาณ200เมตร300เมตรเอาอีกแล้วเห็นเซเว่นอีกแล้วนี่ครับทุกคนไปไหนก็เห็นเซเว่นนะประเทศไทย จนไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ย มีที่ตั้งให้กับเซเว่น มีที่ตั้งให้กับเซเว่นหรือเปล่าพื้นที่ว่างๆอ่ะ น่าจะไม่มีแล้วครับ เหลือแค่ในป่าเท่านั้นแหละครับ <laughs> เหลือแค่ในป่าเท่านั้นแหละ นะ ไม่ต้องถามนะครับไม่ต้องถามหรอกผมรู้ว่าคนลาวรู้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็มียูทูบเบอร์ลาวเนี่ยก็ไม่ให้คำตอบแล้วล่ะครับ นะอันนี้ผมก็เอามาคุยเฉยๆและอยากลงอยากเล่าเหมือนนะครับอยากลงอยากเล่า เฉยๆนะครับทุกคน หาเรื่องเล่ามาให้ทุกคนได้ฟังกัน ขายขำกันไป <laughs> ขายขำกันไป นะครับ เอาเป็นว่า ประเทศไทยเนี่ย ไม่มีเซเว่น เหมือนลาวหรอกครับนะ ไม่มีพื้นที่ ให้เซเว่นตั้ง นะครับไม่มีพื้นที่ให้เซเว่นตั้งแล้วแหละ นะ มันเยอะเกินเดี๋ยวจะแบ่งให้กับประเทศลาวสัก ผมก็อยากรู้ว่าประเทศลาวเนี่ยมีเซเว่น ไม่อยากถามว่ามีเซเว่นเหมือนไทยไหมคำถามเนี่ยผมไม่อยากจะถามหรอกว่า ประเทศลาวมีเซเว่นเหมือนไทยไหมแต่ผมอยากรู้ว่าประเทศลาวเนี่ยมีเซเว่นกี่สาขา นะครับทุกคนถ้าใครรู้นะเม้นหน่อยนะ เม้นหน่อยนะครับว่าประเทศ <laughs> ประเทศลาวมีเซเว่นกี่สาขานะครับ นะ ผมอยากจะ search ดูใน Google เหมือนกันนะครับแต่ไม่อยากจะ search ละ นะ ผมขอถามแล้วกัน เขาถามคำถามนี้เลยในเมื่อคนลาวถามมา ว่าประเทศไทยมีเซเว่นเหมือนลาวไหมผมจะถามคนลาวกลับว่าที่ประเทศลาวเนี่ย มีเซเว่นกี่สาขาครับผม นะคนลาวใครฟังคลิปนี้ช่วยตอบให้หน่อยนะครับ นะผมไม่ได้จะอะไรนะครับแค่ผมก็อยากรู้นะครับว่ามีอยู่แล้วแหละเซเว่นที่ลาวมีอยู่แล้วครับ นะมีอยู่แล้วผมเห็นคนลาวเนี่ยถ่ายให้ดูอยู่ นะน่าจะมีเยอะอยู่ละมั้งนะครับแค่ผมอยากรู้ว่า คนที่ประเทศลาวมีกี่สาขาแค่นั้นเองนะ แต่ที่แน่ๆประเทศไทยเนี่ย กี่หมื่นสาขาก็ไม่รู้ครับ เอาทุกหมู่บ้านน่ะมีเซเว่นเอางี้แล้วกัน <laughs> ทุกหมู่บ้านทุกอำเภอมีเซเว่นไม่ต้องนับหรอกว่า จังหวัด นะประเทศไทยมีกี่จังหวัดนั่นแหละครับ ดู จังหวัดหนึ่งมีกี่ตำบลมีกี่อำเภอมีกี่หมู่บ้าน แล้วก็ เซเว่นมีทุกหมู่บ้านครับ จบนะ จบนะครับทุกคน ก็มีชาวโซเชียลเนี่ยก็ มา ให้คำตอบอยู่นะนี่ครับ ปี 2567 มีสาขาเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศไทยรวมทั้งสิ้น 14,730 สาขาครับ มีคนไม่ให้คำตอบแล้วครับมีคนไม่ให้คำตอบแล้ว อย่ามาอ่านดูเรื่อยๆนะครับ เฉพาะในกรุงเทพเนี่ยก็มีทั้งหมด 3,314 สาขาครับ เรามา ดูต่อ ไทยมี 7-Eleven สาขาแรกวันที่ 1 มิถุนายน 2532 เมื่อ 35 ปีมาแล้วอ้าวโหมีคนศึกษาด้วยนะครับทุกคนนะ มีคนศึกษาด้วยการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญเราต้องพัฒนาคนก่อนให้มีความรอบรู้ถ้าไม่พัฒนาคนประเทศลาวจะพัฒนาได้อย่างไร เป็นไงล่ะทุกคน อันนี้คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าในซอยบ้านผมมี4สาขานะครับ ส่วนที่ลาว ทั้งประเทศมีกี่สาขาครับถามหน่อย <laughs> ถูกต้องครับถามหน่อยครับว่ามีกี่สาขานะครับทุกคนก็บอกว่าแล้ว การศึกษาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ สำคัญมากๆเซเว่นที่ลาวก็คนไทยละไปเปิดนะ <laughs> ก็คนไทยละไปเปิด ก็บางคนก็บอกว่าเอานะ สงสารคนลาวกลุ่มนี้มากๆนะครับ นะ สงสารคนลาวกลุ่มนี้มากๆนะ ก็คือมันส่อถึงการศึกษาหาความรู้รอบตัว ผมอายแทนคนในประเทศนี้จริงๆคอมเมนต์นี้เด็ดจริงๆ ก็ต่อมาครับมีคนมาบอกอีกว่าบ้านผมอำเภอเดียวมีเกือบ20สาขาครับ <laughs> ไม่ต้องอำเภอ เอาหมู่บ้านนี้ก็พอแล้ว <laughs> เอาหมู่บ้านก็พอแล้วครับทุกคน นะเอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆ เซเว่นเป็นของคนไทย แล้วก็ที่สปป.ลาวเนี่ยก็เป็นของคนไทย สาขาล่าสุดของคนลาวเนี่ยก็เพิ่งเปิดไปไม่นาน นะแล้วก็ และใหญ่ด้วยนะแล้วก็มีมาตรฐานเดียวกับไทยก็คือ ปั๊มปตท.นะครับเมืองสวรรณเขตก็ยังมีเมืองเซโนสวรรณเขตนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ ทุกคน นะแต่ว่า คำถาม ก็ยังจะอยากถามเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับว่าที่ประเทศลาวมีกี่สาขา นะครับทุกคนถ้าใครรู้ตอบหน่อยตอบหน่อยถ้าใครรู้ตอบหน่อย นะ โอเคครับทุกคน นี่แหละ ก็ได้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง นะครับก็ เดี๋ยวมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าในไทยมี 14,730 แห่งสาขาถ้าให้เฉลี่ยจังหวัดละ 100 ถึง 220 สาขาต่อ 1 จังหวัด ในประเทศญี่ปุ่นมีเยอะสุดครับประมาณ 24,000 สาขาถ้าจำไม่ผิดคอมเมนต์นี้โอเคครับทุกคน เป็นไงบ้างเก็ตนะทุกคน โอเคครับแค่นี้แหละครับกดติดตามให้ผมด้วย